วันอาทิตย์นี้เปิดมาดูรายการมิตรรักทั่วไทยสองพ่อลูกเอ ไชยาและแป้ง ศรันฉัตรจะพาไปตามหาของดีกันที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเริ่มด้วยการไปเดินตลาดสดเทศบาลพนัสนิคมดื่มกาแฟที่ร้านระดับตำนานเกือบแปดสิบปีเติมพลังแล้วทั้งพ่อเอและลูกแป้งพาไปเที่ยวศูนย์จักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีเครื่องจักสานรูปแบบต่างๆส่งออกไปขายทำรายได้ให้ชาวบ้านได้เยอะเลยค่ะปิดท้ายด้วยการพาไปดูบ่อเลี้ยงปลานิลที่เป็นของดีตำบลท่าข้ามซึ่งชาวบ้านที่นี่ได้นำมาแปรรูปเป็นสินค้าของชุมชนได้มากกว่าสิบอย่างไม่ว่าจะเป็นจ้อปลาไส้ทะลักปลานิลแผ่นอบกรอบและแจงลอนปลานิลซึ่งน้องแป้งบอกเลยว่าตั้งแต่ทำรายการได้เจอและได้ชิมอาหารหลากหลายประเภทเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
จัดหนักจัดเต็มทั้งพ่อและแป้ง แป้งไปที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ไปที่ตลาดพนัสนิคมนะคะ ก็ไปดูของขึ้นชื่อของเขาก็จะมีเป็นกระเป๋าจักสานเดี๋ยวนี้จักสานในความคิดของเราอ่ะ มันจะมีความแบบเอ้ยเก่าหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่า แต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอะค่ะ แต่ละชุมชนอะเขาก็เริ่มดัดแปลง เริ่มพัฒนาแล้วก็เรารู้สึกว่าฮะนี่จักสานของเขาเหรอเนี่ย
เปิดมาดูรายการมิตรรักทั่วไทยวันอาทิตย์นี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ